ดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ 646 ครับ วันนี้เราจะมารีวิวกาโร่ของเรานะครับ พลังรบอยู่ที่ 10,600,000 ครับ HP ก็ประมาณ 8,300,000 ครับ แล้วก็รายละเอียดตามนี้เลย ตาเฉพาะ 5 ดาวครับ ส่วนอาวุธเฉพาะ 2 ดาวครับ รอทำขึ้น 3 ดาว ส่งอุปกรณ์ก็ตามที่เห็นเลยครับ ทางด้านการ buff ครับก็เลือกใช้เป็นโบนัส HP 3 แถวครับ แล้วก็ข้างล่างพยายามหาเป็น HP 4 แถว ตรงนี้ครับเป็นโบนัสเปอร์เซ็นต์ครับ 5 แถว แล้วก็พยายามหา HP ให้ครบ 4 แถว ส่วนด้านหลังครับเป็นอัตรา critical 2 แถวครับ แล้วก็ต้านทาน 1 แถว แล้วก็เช่นกันครับ คือพยายามหา HP ครบ 4 แถว ตอนนี้กาโร่ของผมก็เป็นระดับที่ 13 ของเซิร์ฟเวอร์ครับ พรุ่งนี้ก็จะทำขึ้น 3 ดาวม่วงได้ ก็พลังรบอาจจะเพิ่มมาอีกนิดนึง ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรีวิวครั้งนี้ครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ